โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์เพจมากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมออนไลน์มานานกว่า หก ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขาย ไอ ดี เกม ROV และมี ไอ ดี ให้เลือกเป็นจำนวนมาก ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด แรงสูง มีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหด ราคาไม่แพง ต้องเพจนี้เลย และใครที่เบื่อรหัสเกมตัวเอง อยากขายหรือเปลี่ยนรหัสใหม่ ทางเพจก็มีบริการรับซื้อราคาร้อน ย้ำราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย ไม่เสี่ยงโดนโกงด้วย จะทิ้งลิงก์เพจไว้อยู่ด้านล่าง
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีแอดมินบริการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับผู้สนใจเพียงแอดไลน์แอด Richman Shop เน้นย้ำต้องมีแอดนำหน้าโดยมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น คน หรือยกมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลย เพื่อนๆที่สนใจติดตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook Richman Shop เติมเกมราคาถูกตามภาพด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับบริการเติม ROV นะครับใช้เพียง Open ไอ ดี เท่านั้นเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูขั้นตอนของการสั่งซื้อกับ Richman Shop นะครับว่าทำยังไงดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเข้ามาที่เพจ Richman Shop นะครับผมกดเลือกซื้อเว็บไซต์นะครับผมหรือใครสะดวกแอดไลน์แอด Richman Shop ก็ได้นะครับผมจากนั้นจะเด้งมาที่ร้านค้านะครับผมในไลน์เนาะก็ทำการเลือกเกม ROV ที่จะเติมแล้วก็จำนวนเงินที่จะเติมนะครับผมทางร้านจะส่งบัญชีมาให้เราเพื่อทำการโอนเงินนะครับแล้วก็ส่งสลิปการโอนเงินนะครับผมเพื่อเป็นหลักฐานให้กับทางร้านได้รับทราบนะครับผมจากนั้นส่ง Open ไอ ดี ให้กับทางร้านทางร้านจะทำการเติมให้เรารอประมาณ ห้าถึงสี่สิบห้า นาทีเพียงเท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับช่อง Donut_KD ครับผมวันนี้วันที่ สิบห้า มีนาคมนะครับทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับเป็นกล่องสกิน Legend นั่นเองในราคา ห้า คูปองนะครับเราก็ลุ้นรับสกิน Legend ถาวรไปเลยนะครับผมมีทั้งหมด ห้า สกินด้วยกันเนาะที่เรามีโอกาสได้รับนะครับมีสกินของซูเปอร์แมน บัตเตอร์ฟลาย โจ๊กเกอร์ ฟินิกซ์ และก็แกรกนั่นเองนะครับผมก่อนที่เราจะไปเปิดกล่องกันนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูสกินก่อนเลยละกันว่าแต่ละสกินสวยขนาดไหนนะครับสกินแรกนะครับผมเป็นสกินซูเปอร์แมนก็คือสกินนี้นะครับผมสกินที่สองเป็นสกินบัตเตอร์ฟลายนะครับระดับ Legend เนาะเป็นสกิน Dark Warrior นะครับสกินนี้สกินที่สามเป็นสกินของโจ๊กเกอร์นะครับผมสกินนี้นะครับสกินที่สี่สกินของเฟนิกซ์ก็จะเป็นสกินนี้นะครับผมนักรบอวกาศนะครับและสกินสุดท้ายสกินแกรกก็จะเป็นสกินนี้นะครับผมเป็นสกินโจรสลัดนั่นเองอ่านี่ก็เป็นสกินทั้งหมดเนาะที่เรามีโอกาสได้รับนะครับในกล่องสกิน Legend นั่นเองนะครับผมสำหรับ rate นะครับโอกาสที่เราเปิดแล้วเราได้รับสกินถาวรอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น rate ค่อนข้างออกยากพอสมควรเนาะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยชิ้นส่วนฮีโร่แล้วก็ชิ้นส่วนสกินอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพชรนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นว่ากิจกรรมนี้โอกาสที่เราเปิดแล้วเราได้รับสกินค่อนข้างยากพอสมควรนะครับโอกาสมันค่อนข้างน้อยเนาะ rate มันต่ำมากๆเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปิดให้เพื่อนๆดูกันสักสิบกล่องละกันเพื่อเป็นแนวทางละกันเนาะว่าในสิบกล่องที่ผมเปิดเนี่ยเราจะมีโอกาสได้รับสกินหรือเปล่านะครับผมหรือว่าจะได้เกลือล้วนๆนะครับก็ลองมาดูกันเนาะมาไม่รอช้าละผมก็จะทำการเปิดเลยนะครับผมเปิดทีละสองกล่องเนาะสองกล่องแรกนะครับมาลุ้นกัน จะได้อะไรบ้างนะครับเพื่อนๆโหได้เพชรมาสิบแล้วก็ชิ้นส่วนฮีโร่มาหนึ่งนะครับผมประเดิมด้วยเกลือเลย สองกล่องครั้งที่สองนะครับ มา skin จะออกไหมนะ ไม่ออกนะครับได้เป็นชิ้นส่วน skin มาสองนะครับผม สองกล่องครั้งที่สามนะครับ มาดูกันเลย โอ้โหได้เป็นชิ้นส่วนฮีโร่แล้วก็ได้เพชรมานะครับผม สองกล่องครั้งที่สี่แล้ว มาลุ้นกัน โอ้โหได้เพชรมาสี่สิบเลย สองกล่องสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับการเปิดกล่องเนาะ คลิปนี้จะเกลือไหมมาลุ้นกันเลย เกลือนะครับผมได้เพชรมายี่สิบนะครับผมเอาเป็นว่ากิจกรรมนี้ผมเปิดไปทั้งหมดสิบกล่องก็คือเกลือนะครับผมสำหรับกล่อง skin Legend นะครับผมโอกาสที่เราจะเปิดแล้วเราได้รับ skin อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับผมประมาณนี้เนาะก็มารีวิวคร่าวๆนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจละกันนะครับผมว่าควรเปิดดีไหม rate มันค่อนข้างน้อยพอสมควรเนาะก็ไม่แนะนำนะครับผมก่อนจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากร้าน Richman Shop ด้วยนะครับบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผม ก็ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับคลิปของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ